ผลเสมอพร้อมเสริมว่าสภาพสนามที่ชุ่มฉ่ำด้วยฝนอย่างที่เห็นกันอยู่เนี่ยแหละนะครับก็ทำให้ลูกทีมของตนเล่นไม่ออกครับแต่เขาก็ยังมั่นใจว่าทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดจะเร่งเก็บแต้มใน7นัดสุดท้ายที่เหลือเพื่อคว้าแชมป์ได้อย่างแน่นอนครับผลเสมอของทีมปราสาทสายฟ้าในเกมนี้ทำให้บุรีรัมย์ยูไนเต็ดเก็บเพิ่มเป็น65คะแนนจาก27นัดครับนำ SCG เมืองทองยูไนเต็ดแชมป์เก่าที่แข่งเท่ากัน5แต้มเหมือนเดิมขณะที่ BEC เทโรศาสนะตอนนี้ร่วงมาอยู่อันดับ8แล้วครับหลังจากเกมล่าสุดเมื่อวันเสาร์นี้พ่ายคาบ้านต่อเชียงรายยูไนเต็ดไปถึง2-4ครับ
เปียกหมดแล้ว
ข่าวน่าสนใจรวมถึงเก็บตกควันหลงเกม
เปียกหมดแล้วบ้านเปียกหมดแล้วห้องเปียกหมดแล้ว
ช่วงของเจาะกีฬารอบวันพร้อมทั้งข่าวนะครับ เริ่มกันที่ผลการจับสลากแบ่งกลุ่มฟุตบอล AIS ลีกภูมิภาครอบแชมเปี้ยนส์ลีกกลุ่ม A มีทีมลูกอีสานการบินไทยนารายยูไนเต็ดร้อยเอ็ดยูไนเต็ดพิษณุโลก TSYFC มหาวิทยาลัย